ที่ปัญหาข้อสองว่า ใครจะขอคำวิจารณ์หลักสูตร จากท่าน เพื่อใช้เป็นแนวเสนอแนะในการปรับปรุงหลักสูตร นี่ก็ดูมาจากว่าตั้งตัวสูงเกินไป แต่ก็เป็นสิ่งที่ควรคิดนึกอย่างยิ่ง ถ้าเขา ให้โอกาสนะเขาไม่โกรธ เขาให้โอกาสเราก็พูดได้ ถ้าเขาไม่ยอมให้โอกาสเดี๋ยวเขาโกรธเราเราก็พูดไม่ได้ ว่าหลักสูตรศีลธรรมที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ของกระทรวง ดูแล้วก็รู้สึกว่ามันเหมือนกับเครื่องจักร มากกว่า ออกมาโดยเครื่องจักรมากกว่า หรือว่า คอมพิวเตอร์ที่เขาป้อนข้อมูลมันผิดแล้วมันออกมาเป็นรูปหลักสูตรอย่างนี้ มีคนขอร้องให้ช่วยแต่งหนังสือ ตามหลักสูตรนี้เหมือนกันแล้วก็ทำไม่ได้ เพราะมันขัดกันอยู่กับความรู้สึกของเรา ในขั้นตอนมันก็ขัดความรู้สึก ในเรื่องที่เลือกเอามาให้เรียนมันก็ขัดความรู้สึก พูดไปแล้วมันก็จะเป็นการลบหลู่ กันเสียก็ได้ เพราะพูดว่ามันยังไม่มีการพิจารณาที่ดี ที่ถูกต้อง กับความจริงโดยประจักษ์ เป็นเพียงการคาดคะเน หรือทำพอแล้วแล้วไปมากกว่า ถ้าพูดไปอีกก็จะกลายเป็นดูลบหลู่หนักขึ้นคือว่าผู้ออกหลักสูตรนั้นมิได้แตกฉาน ในสารบบหลักพระธรรมะหลักของธรรมะทั้งหมดจึงไม่รู้จักจะเลือกเอาอะไรมา ตามที่มันจำเป็นก่อนหลัง แล้วมันจึงค่อนข้างจะสับสน ในลำดับแห่งความจำเป็นหรือก่อนหลัง แล้วก็ไม่ได้มุ่งหมายให้ ไปตามหลักเกณฑ์ที่ว่าคนเราเกิดมาทำไมควรจะได้อะไรตามหลักของพระธรรมมันไม่มี มันเป็นเรื่องตามขนบธรรมเนียมประเพณี วันนี้พรุ่งนี้ วันนี้พรุ่งนี้จะโดยมาก ถ้าพอออกมาให้มันแล้วไปเท่านั้นเอง ที่จริงมันไม่ใช่ของง่าย มันยากมากทีเดียว ที่จะวางหลักสูตรเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาให้คนมันเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นี่มันยาก ทีนี้มันก็ออกได้เพียงว่าเราออกเป็นหลักสูตรเพื่อให้คนเขา เรียนตามนั่นแล้วก็สอบไล่ให้ได้ ก็มีคนสอบไล่ได้มากขึ้น แต่แล้วก็มีคนไม่อาจจะปฏิบัติเนี่ยมากขึ้น มันเป็นการสับสนกันบ้างมันผิดลำดับบ้างอะไรบ้าง ออกความเห็นได้เพียงแค่นี้ โดยรายละเอียดมันมากนักเมื่อขืนออกไปมันก็จะเป็นการ ลบหลู่ผู้อื่น